สารวัตรเกรียงไกรกับร้อยตำรวจเอกปณิตากลับมาสถานีตำรวจ และเริ่มเชื่อมโยงหลักฐานต่างๆ 1. เส้นผมของนายก้องภพศิษย์เอกอยู่ใกล้เชือก เขาอ้างว่าในคืนเกิดเหตุอยู่ที่หอพัก มีพยานคือรูมเมท แล้วเส้นผมมาติดอยู่ใกล้เชือกที่ผูกคอผู้ตายได้อย่างไร 2. รอยรองเท้าของนายวิชัยเพื่อนสนิท ในห้องสมุด ขัดกับข้อแก้ตัว เขาอ้างว่าไปต่างจังหวัดในคืนเกิดเหตุ ไม่มีพยานยืนยัน แล้วรอยรองเท้ามาจากไหน 3. ลายนิ้วมือนางลินดาผู้เป็นภรรยา บนบันไดเชือก อ้างเป็นปกติที่จะมีลายนิ้วมือเธอ เพราะเป็นผู้อาศัยภายในบ้าน และ 4. นางแสงดาว สาวใช้ภายในบ้าน รู้เรื่องการทดสอบจิตใจของผู้ตายมากเกินไป และได้ยินเสียงหัวเราะในคืนเกิดเหตุ ปณิตาเชื่อว่าฆาตกรต้องรู้จักนิสัยผู้ตายเป็นอย่างดี และวางแผนไว้ล่วงหน้าแน่นอน ปณิตากลับมาที่เกิดเหตุอีกครั้ง ขณะตรวจห้องสมุด สถานที่เกิดเหตุ ปณิตาได้ยินเสียงกระซิบ เกมยังไม่จบ นั่นเสียงใครน่ะ ปณิตาตะโกนถาม แต่ก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมา มีแต่ความเงียบ หรือหูเราจะเพี้ยนไปละ ปณิตาบ่นกับตัวเองเบาๆ
ฟังจบแล้ว หากอยากออกไปอย่างปลอดภัย กด Subscribe ซะ รั้วไม้ที่ผุพังจะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคุณกดไลค์ และอย่าลืมสั่นกระดิ่ง ไม่งั้น กระดิ่งจะสั่นเองตอนเที่ยงคืน